สุดอึ้ง คำทำนายดวงชะตา ชาวราศีเมษ ช่วงหลังสงกรานต์มีเกณฑ์จะเป็นมหาเศรษฐี รวยร้อยล้าน พันล้าน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ คำทำนาย เดือนเมษายน ช่วงหลังสงกรานต์ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมษ จะมีเกณฑ์ดวงชะตา เป็นมหาเศรษฐี รวยร้อยล้าน พันล้าน เปิดคำทำนาย โบราณศาสตร์โหราศาสตร์ จากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก ได้ทำนายทายทักไว้ว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีนี้ จะมีเกณฑ์ดวงชะตา จะได้รับเงินร้อยล้าน เป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน ช่วงนี้ ทุกคนที่เกิดในราศีเมษ มีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิต ที่ร่ำรวย และที่แรงมากๆคือ ดวงชะตาชีวิต จะพลิกฟื้นดวงชะตาของท่าน ได้รับเงินทองหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่าน แบบไม่ขาดสาย นับจากนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะมีแต่คำว่า รวย หมดเคราะห์หมดกรรม และมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิต ที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ คนไม่ดีจะได้ออกไปจากชีวิตของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังฝากมาบอกว่า สิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรง จะเริ่มเห็นผลในช่วงหลังสงกรานต์ เทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมษ จะหนุนนำค้ำชู ให้ท่านนั้น ทำแต่สิ่งที่ดีๆ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีนี้ จะไม่มีคำว่าล้มเหลวในชีวิต ดวงชะตาของท่านมีแต่คำว่ารวยรวย มากๆ เข็มทิศชีวิตเริ่มชัดเจนอย่างเห็นได้ชัด ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ให้ท่านนั้น ตัดเรื่องที่กังวลใจออกไปได้เลย อย่าไปท้อแท้กับดวงชะตาที่ผ่านมาโดยเด็ดขาดนะคะ สิ่งที่ติดติดขัดขัด ที่ผ่านมานั้น กำลังจะชี้ขายและเรื่องวุ่นวายต่างๆนานาจะหายไปในที่สุด หรือว่าช่วงที่ผ่านมานั้น ชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมษ ท่านนั้น จะโคตรเหนื่อยต้องสู้กับความยากลำบากที่ถาถมเข้ามาในชีวิตของท่าน ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ จึงทำให้ท่านนั้น ต้องฝ่าฟันกับสิ่งเหล่านั้น จนมาถึงทุกวันนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ถือว่าแรง นับจากนี้ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ ของท่านจะถูกเปิด ท่านนั้นจะเป็นเศรษฐีเงินร้อยล้านชั่วข้ามคืนได้เลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เงินทองจะหลั่งไหลเทมา ส่วนตัวของท่านนั้นแบบไม่ขาดสาย เพราะคนที่เกิดในราศีเมษนั้น มีวาจาที่ดี ไม่ว่าจะการค้าขาย การขายอะไรต่างๆ ธุรกิจต่างๆ จะสำเร็จลุล่วง เพราะท่านนั้น หรือว่าปากพารวย วาจาเรียกทรัพย์ พูดแล้วได้ดี พูดแล้วรวย พูดแล้วมีเสน่ห์ มีเงินทอง หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน มีดวงชะตาชีวิตได้เงินก้อนโต ด้วยวาจาในการค้าขาย หรือทำธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะการค้าขาย ขายของออนไลน์ คนทั่วไปมีเกณฑ์จะสำเร็จร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีแบบก้าวกระโดด เงินทองจะหลั่งไหลเทมา แบบไม่หยุดไม่หย่อน ดวงรุ่งพุ่งแรง ใครก็เอ่ยปากชม ว่าท่านนั้น เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตน ฟังแล้วก็หลงไหล หลงเสน่ห์ในการพูด และจะทำกิจการงานค้าขาย ก็จะประสบความสำเร็จ ศิลปะของท่านพารวย ท่านจะได้รับเงินก้อนโต ในไม่ช้า ดวงชะตาวาสนาจะทำให้ท่านนั้น ถูกหวยรวยเบอร์ รางวัลใหญ่ท่านจะได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ชั่วข้ามคืน เป็นมหาเศรษฐีรวยร้อยล้าน แบบที่ท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ ท่านจะมีบ้าน มีรถใหม่ป้ายแดง เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ขอเตือนเรื่องหนึ่ง อย่าพูดให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะว่าอย่าแช่งคนอื่นให้ร้ายคนอื่นโดยเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้สิ่งที่ท่านนั้น ทำอยู่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะสิ่งที่ท่านพูดออกมานั้น เป็นคำพูดที่ท่านได้พูด ได้ถือว่า เป็นเพราะปากของท่านนั่นเอง ท่านจะมีเสน่ห์ในการพูดอยู่แล้ว เขาเรียกว่าพูดดีได้ดี พูดไม่ดีจะมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต มรสุมที่ผ่านมาที่ท่านได้เจอทุกสิ่งทุกอย่างได้ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หมดเคราะห์หมดกรรม และได้หมดลงไป ขอให้คนที่เกิดในราศีเมษ จงเริ่มต้นดวงใหม่ นับจากนี้ไม่ว่าดวงด้านการงาน ดวงด้านการเงิน ก็จะเริ่มหลั่งไหลเทมาสู่บัญชีของท่าน แบบทั่วสารทิศเลยค่ะ และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือสนับสนุน หากช่วงนี้ยังมีอารมณ์ที่ใจร้อน หรืออารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง ขอให้คนที่เกิดในราศีนี้ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ ให้อยู่กับเนื้อกับตัว จงเชื่อมั่นในตัวเอง และขอให้พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ดีๆ คำนึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น จะได้ประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่เกิดในราศีเมษที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้คำทำนายที่อาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก ได้ทำนายทายทักไว้ ตรงกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ที่ท่านได้มาเห็นคำทำนายนี้ ฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว ขอให้คนที่เกิดในราศีนี้หมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ขอให้ผลบุญเก่าที่ท่านได้ทำเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมษจะหนุนนำชีวิตของท่านให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จโดยเร็วเทิน ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตาที่เห็น อนาคตล่วงหน้าก็ว่าได้ค่ะ และเป็นดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐีร้อยล้าน ดวงของท่านได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้คนที่เกิดในราศีนี้ น้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะเปิดทรัพย์รับโชค บุญเก่าจะหนุนนำชีวิตของท่าน ให้มาประจบพบเจอ กับคำว่าสำเร็จ ท่านจะรวยเป็นมหาเศรษฐี ชั่วข้ามคืน หลังสงกรานต์นี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีเมษ กล่าวคำว่า สาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่อยากได้ ในสิ่งที่อยากให้เกิดกับชีวิตของท่าน สิ่งที่ท่านได้อธิษฐานนั้น จะส่งผลถึงตัวท่านได้เร็วที่สุด สุดท้ายขอน้อมกราบขออำนวยอวยพร ให้คนที่เกิดในราศีเมษประสบ พบเจอแต่คำว่าสำเร็จ และให้คำทำนายนี้ส่งผลถึงตัวท่านในเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อ และความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน และขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ